ทำของเล่นแมวง่ายๆ จากกล่องเหลือใช้ภายในบ้าน ถ้าคุณคือคนเลี้ยงแมว และแมวของคุณชอบกล่องห้ามพลาดเลยนะคะ
Get ready for the ride.
สวัสดีค่ะทุกคน พักนี้ดีไหม EP นี้นะคะ ก็ต้องบอกทุกคนว่าพักนี้เหนื่อยมากนะมากเลยว่าตอนนี้เป็นฤดูของการเก็บบ้านทุกคน และนี่แหละค่ะคือสิ่งที่เราจะเจอเยอะมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราเก็บของเนาะทุกคน นี่ก็คือกล่องต่างๆนะคะ จากการที่เราซื้อของไม่ว่าจะเป็นซื้อห้องน้ำน้องแมวซื้อกระดาษทิชชู่หรือสั่งพัสดุอะไรต่างๆนะคะ พอเราจะเก็บของไปทิ้งเนี่ยก็โอ้ยรู้สึกเสียดายจังเลยนะทุกคน ทีนี้ตอนนี้เนี่ยฮันก็ได้รับน้องแมวมาเลี้ยงหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งก็เป็นน้องแมวที่ขี้เบื่อมากๆเลย ซื้อของเล่นอะไรมาให้ก็ไม่ค่อยเล่นนะทุกคน วันนี้ก็เลยออกไอเดียว่าเราจะเอากล่องเหล่านี้ล่ะค่ะ มาทำเป็นของเล่นให้เขา ซึ่งของเล่นเหล่านั้นจะคืออะไร ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ กล่องที่ฮันจะเลือกใช้นะคะ ก็จะมี 2 ขนาดด้วยกันนะคะ ก็คือเจ้ากล่องนี้แล้วก็กล่องนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเอามาประกอบกันแล้วก็จะเป็นอย่างตัวอย่างนั้นเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็น้อยมากๆเลยนะคะ ก็คือกล่อง2ใบนะคะ แล้วก็คัตเตอร์กรรไกรแล้วก็อุปกรณ์ในการวัดนะคะ ก็จะสามารถทำเจ้าสิ่งนี้ได้เลยค่ะ
จริงๆ อุปกรณ์ก็น้อยมากเลยนะคะทุกคน แต่อีกหนึ่งอย่างที่ห้ามลืมเลยก็คือพวกสกอตเทปนั่นเองนะคะ
โอ้โหคุณแม่ค่ะ นี่กล่องเอามาทำอะไรกันหรอคะจุนแม่คูเปอร์ชอบจังเลยค่ะ
ยังไม่ทันจะเริ่มเลยนะคะทุกคนก็ได้รับความป่วน เอ้ย ได้รับความสนใจขนาดนี้
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ผู้ช่วยมา1คนนะ ก็คือน้องตูนนั่นเองจะมาช่วยเราทำเย้ จริงๆแล้วนะคะ การมานั่งทำของเล่นอะไรแบบนี้มันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยทำไมเราไม่ไปซื้อเอามันง่ายกว่าอะไรเงี้ยมันเป็นกิจกรรมครอบครัวเนาะทุกคนถ้าเกิดทำด้วยกันมันก็จะแบบมีความบันเทิงสนุกสนานกันในบ้านอะไรแบบนี้ เริ่มเลยพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
อยากทำไหม
ลุยสิคะ
ลุยกันเลย
ลุยกันเลย
เธอโอเคไหมยิ้มแย้มหรือมีใครกวนใจเจอเรื่องอะไรมาบ้างอยากระบายหรือเก็บไว้คนเดียวเรื่องชินหรือว่าเศร้า
ก็เดี๋ยวพี่ฮันทำสองกองนี้เดี๋ยวหนูทำจองงอยให้ทำจองงอยให้
ทำอะไร
จองงอย
อะไร
จองงอย ปืนด้ามปืน
ปืน
ด้ามปืนเดี๋ยวทำด้ามปืนให้
ไม่ใช่ด้ามปืนมันคือกระบอกปืน
อ่ะกระบอกปืนอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ฮันทำ2กล่องก็เท่ากับว่ามันต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอะเล็กๆอันนึงที่เอาไว้ทำเป็น อะไร
ด้ามปืน
จะงอย
จองงอย บ้า
ลุยเลยลุยเลยโอเค
เย้ เอาด้ามยาวขนาดไหน เอาด้ามยาวขนาดนี้ไหม
เดี๋ยวต่อ
พอ
นี่ก็จะมีทั้งหมด3รูนะทุกคน อันนี้คือรูให้น้องเข้าไป อันนี้คือรูให้สำหรับน้องเอาหัวโผล่ออกมา แล้วก็อันนี้นะคะ เตรียมเอาไว้สำหรับใส่จะงอย
จะงอย
<laughs> ปืน ไหนเอาเจ้าตัวมาวัดไซส์หน่อยสิเร็ว
ไม่แก้ ไม่แก้ด้วยไม่ยอมเข้าด้วยที่สำคัญ
คูเปอร์ คูเปอร์มาวัดให้หน่อยเร็ว
และนี่ล่ะค่ะทุกคนจะงอยปืนก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมจะประกอบร่างแล้วนะคะ
ได้เป็นแบบนี้
ได้ไหม
โอเคได้ ฮ่าฮ่า ทีนี้ก็เหลือแต่พรีเซนเตอร์ของเราว่าเขาจะยอมใช้งานหรือเปล่านะทุกคน
เขาจะขึ้นแล้วตะกี้
นี่แน่ นี่แน่ ดึงดึงดึงตึงดึงดึงดึงตึงดึงดึงตึงดึงไอ้คูเปอร์ลองโผล่หัวมาให้หน่อย
เร็ว
Neon lights living our dreams. We're gonna feel so alive. Mountains high and oceans wide. Picture perfect landscapes by our side. Every moment captured on our vlog. Chasing sunsets. It's an endless summer song. Ooh yeah, traveling, feeling the beat. Destination paradise, we love the sea. Singing, ooh, ooh, dancing all night, living life to the fullest. With our spirits so light, so light.
ว้า ก็ สรุปว่าวันนี้นะคะทุกคนนายทหารก็หนีทัพไปแล้ว <laughs> รูตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าหัวแมวออกได้เนี่ย คือออกได้ทั้งตัวไม่เกินจริงนะทุกคน ก็ถ้าเกิดจะทำก็ทำให้รูนี้เล็กลงนิดนึงนะ ก็ถือว่าได้ความบันเทิงไป กล่องนี้นะคะ ต่อให้น้องแมวจะเล่นหรือไม่เล่นก็ตามเนี่ย แต่จริงๆมันก็คือเป็นบ้านแมวได้นะทุกคน เพราะว่าจริงๆแล้วน้องอ่ะชอบเข้าไปนอนในที่แบบเล็กๆ หรือที่แบบซุกๆอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน เพราะฉะนั้นถือว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีบ้านแมวนะคะ ก็ลองทำเล่นดูนะ น้องแมวบางตัวอาจจะชอบก็ได้แต่ไม่ใช่แมวเรา โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นพักนี้ดี เว้ย พักนี้ดีไหม EP นี้นะคะ ก็หวังว่าจะสร้างความบันเทิงให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอไปตามทหารหนีทัพก่อนนะทุกคน บ๊ายบา
พักนี้ดีไหม
ย
มันก็เป็นคำถามที่หลายๆคนถามกัน แต่มันจะดีกว่าไหม ถ้าเราแค่มาทำพักนี้ให้มันดีไปด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และพิมพ์คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ